ทีนี้นะคะนักเรียนเรามาดูใบงานที่ 1 กันนะคะ เรื่องทศนิยมซ้ำลูก ดูข้อแรกค่ะ นักเรียนดูในใบงานตามไปด้วยนะลูก ข้อแรกเศษ1ส่วน2ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า 0.5 ใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัวอะไรที่ตามมาเลยอ่ะไม่มีตัวซ้ำตามมาเลยเนี่ย เราใช้ว่าเป็น0ซ้ำได้ลูก นะคะ ซึ่งคำอ่านมันคืออะไร มันอ่านว่า 0.50 0 ซ้ำ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าเขาจะมีการอ่านทศนิยมทั้งหมดก่อนลูก แล้วค่อยอ่านเฉพาะตัวที่มันซ้ำนะคะ ต่อมาลูกเศษ1ส่วน3 0.333 ไปเรื่อยค่ะ 0.333 ไปเรื่อยเนี่ย อันเนี้ยเห็นชัดเจนเลยว่าเลข3มันซ้ำใช่ไหมคะ เราก็เขียน 0.3 แล้วก็ใส่จุดข้างบนเลข3นะคะ ซึ่งคำอ่านคือ 0.33 ซ้ำนะคะ ทีนี้ตัวอักษรสีแดงเนี่ย คือตรงส่วนที่ไม่มีในใบงานนะคะ อันนี้ครูเฉลยให้นักเรียนนะคะ มาดูเศษ1ส่วน4ลูก หารออกมาปุ๊บนะคะ ได้ 0.25 ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ไม่มีตัวอะไรตามมาแล้วใช่ไหม เราก็เลยสามารถเติม0เข้าไปได้เพื่อจะบอกว่า มันคือ 0.250 0 ซ้ำนะคะ ข้อต่อมานะลูก1ส่วน5เนี่ย หารทศนิยมนะคะ จะได้ 0.2 เนาะ ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการซ้ำตรงเลข0นะคะ เติม0เข้าไปนะลูก แล้วก็ใส่จุดข้างบนค่ะ อ่านว่า 0.20 0 ซ้ำนะคะ ข้อต่อมา1ส่วน6ค่ะ หารปุ๊บจะได้ 1.1666 นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้จะเห็นว่าตัวที่ซ้ำเนี่ยมีแค่เลข6ใช่ไหมคะ เราก็เลยใส่จุดเฉพาะบนเลข6ลูก คำอ่านนะคะคือ 1.166 ซ้ำนะคะ ข้อสุดท้ายเศษ1ส่วน7ค่ะ เศษ1ส่วน7อันเนี้ยหารมาปุ๊บนะคะ ถ้ามองเผินๆเนี่ย นักเรียนอาจจะคิดว่ามันไม่มีตัวซ้ำกันเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีรูปแบบที่ซ้ำกันตั้งแต่เลข1จนถึงเลข7เนี่ย เห็นไหมลูก ดังนั้นเวลาเขียนทศนิยมซ้ำเนี่ย เราก็เลยจะใส่จุดตั้งแต่เลข1นะคะ แล้วก็อีกจุด1ใส่บนเลข7นะคะ อ่านว่า 0.142857 นะคะ อ่านตัวเลขให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่ซ้ำก็คือ 142857 ซ้ำนะคะ อีก2ข้อนะคะ ครูจะเฉลยแค่อีก2ข้อนะลูก ข้อต่อมาเศษ1ส่วน8ค่ะ หารปุ๊บนะคะ จะได้ 0.125 อันนี้ครูใส่มาเพราะอะไรนะคะ เพราะจะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วนักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขหารได้นะลูก ก็คือกด1แล้วก็หารด้วย8เลยนะคะ จะได้ 0.125 นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ เศษ1ส่วน9เนี่ย ถ้ากด1แล้วหารนะคะ กดเครื่องหมายหารด้วย9 อันนี้นะคะ จะได้ 0.1111 ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเขียนให้นักเรียนเขียนนะคะ แค่เลข1เนี่ย แค่3ตัวแรกพอนะลูก ที่เหลือเนี่ยให้ใส่จุด3จุดแสดงการซ้ำนะคะ หรือว่าการที่มีตัวเลขต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ดูอีก2ช่องที่เหลือนะลูก เมื่อกี้เราได้ 0.125 แล้วใช่ไหม ถ้าเขียนในรูปทศนิยมซ้ำเนี่ย ก็ให้เติมจุดข้างบนเลข0นะคะ เติม0เข้าไปแล้วก็เติมจุดบนเลข0นะคะ จะอ่านว่า 0.12500 ซ้ำนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ที่ครูจะเฉลยนะลูก เศษ1ส่วน9หารได้เป็น 0.111 ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตัวที่ซ้ำมีตัวเดียวก็คือเลข1เนาะ ก็เลยได้เป็น 0.1 แล้วก็1ซ้ำนะคะ สังเกตนะคะว่ากรณีไม่มีตัวซ้ำเราจะเขียนโดยใช้0เป็นตัวซ้ำนะคะ ก็คือที่ครูบอกนั่นแหละว่าถ้ามันไม่มีอะไรต่อแล้วอะก็เติม0เข้าไปแล้วก็ใส่สัญลักษณ์การซ้ำเนี่ยบนเลข0นะคะ ที่เหลือนะคะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ ก็คือตั้งแต่1ส่วน10จนถึง1ส่วน15นะคะ ส่วนตรงข้อค้นพบ นักเรียนไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าครูมีการสรุปในสไลด์ให้แล้วนะลูก โอเคนะ